สวัสดีครับ ผมอั๋นนะครับที่ปรึกษาการขายรถฟอร์ดนะครับวันนี้อั๋นจะมาแนะนำเจ้าคันนี้กันนะครับ Next Gen Everest นะครับเป็นรถใหม่ล่าสุดเลยนะครับที่ตอนนี้เรามาโชว์ในงานนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าNext Gen ของเรา Everest มีอะไรกันบ้างนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวท็อปสุดของรุ่นเลยนะครับมาพร้อมกับในส่วนของด้านหน้าเลยนะครับที่ลูกค้าเห็นนะครับที่แปลกใหม่ไปจากตัวเก่านะครับไฟหน้าที่โดดเด่นตัวนี้เลยนะครับเป็นไฟหน้าแบบ Matrix LED นะครับสำหรับลูกแก้วด้านในนะครับแล้วก็มาพร้อมกับไฟนะครับที่เป็นเอกลักษณ์ของ Ford เลยนะครับเป็นไฟตัว C ตัวนี้ก็จะเป็น LED ให้ด้วยนะครับเวลากลางวันนะครับก็จะส่องสว่างนะครับข้อดีของไฟ LED นะครับก็จะลดการเกิดอุบัติเหตุได้ด้วยนะครับแล้วก็มาในส่วนของกระจังหน้าของเราตัวนี้ก็เป็นกระจังหน้าดีไซน์ใหม่นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเส้นโครเมียมนะครับมาพร้อมกับโลโก้ Ford นะครับแล้วก็มาพร้อมกับแผงรังผึ้งตัวนี้นะครับแล้วก็มีในส่วนของกล้องหน้าให้ด้วยนะครับที่แตกต่างจากตัวเก่าซึ่งตัวเก่ายังไม่มีนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านล่างตัวนี้นะครับก็จะมีในส่วนของแท้งตัวนี้จะออกเป็นสีเงินนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์นะครับของเรานะครับตัวนี้ก็จะมี 6 จุดด้วยกันนะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกตัวนี้ก็เป็นไฟตัดหมอกแบบ LED ให้แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านข้างด้านบนกันต่อดีกว่านะครับตัวนี้ฝากระโปรงก็เป็นฝากระโปรงดีไซน์ใหม่นะครับที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับตัวนี้ก็จะไม่ได้เรียบไปเลยแบบตัวเก่านะครับก็จะมีเป็นดีไซน์นะครับที่แบบไม่ได้เรียบนะครับตัวนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันนะครับ ด้านข้างของตัวรถนะครับตัวนี้นะครับเราก็จะมีในส่วนของคิ้วล้อมาให้นะครับตัวนี้นะครับ เดิมๆจากโรงงานเลยมาพร้อมกับล้อแม็กขอบ 20 นะครับตัวนี้นะครับ ที่มาจากโรงงานอีกด้วยเหมือนกันครับมาพร้อมกับยางกู๊ดเยียร์นะครับแล้วก็ด้านข้างนี้นะครับก็จะมีสัญลักษณ์บอกว่าตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ Bi-Turbo นะครับของเราจะมีตอนนี้ที่เรามีเปิดตัวก็จะมีตัวสปอร์ตแล้วก็จะเป็นตัว 4x4 ก็คือ Bi-Turbo ตัวนี้นะครับกระจกมองข้างก็จะเป็นดีไซน์ใหม่นะครับตัวนี้เป็นสีโครเมียมมาพร้อมกับไฟเลี้ยวแล้วก็ตัวนี้กล้องนะครับที่ด้านข้างนะครับ ตัวกระจกก็จะมี blind spot ให้ด้วยนะครับด้านบนนะครับราวหลังคาของเราก็จะเป็นแบบสีเงินนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ตัว สำหรับบริเวณมือจับนะครับก็เป็นสีเงินมาพร้อมกับตัว Smart Keyless นะครับตัวนี้นะครับก็เปิดรถล็อกรถที่บริเวณเบ้ามือจับตัวนี้ได้นะครับแล้วก็ ตัว บันไดของเรานะครับ ด้านข้างแบบใหม่ดีไซน์ใหม่นะครับ มาพร้อมกับเส้นสีเงินนะครับ ตามเอกลักษณ์ของตัวไทเทเนียมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของ ด้านท้ายของตัวรถกันนะครับ ว่ามีอะไรที่แปลกใหม่ไปบ้างนะครับ เริ่มจากในส่วนของไฟท้ายนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟท้ายแบบ LED นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟท้ายแบบ signature ของทาง Ford เลย เป็นดีไซน์ใหม่ของทาง Ford นะครับ มาพร้อมกับกล้องมองหลังนะครับ แล้วก็โลโก้นะครับ Ford นะครับที่มีขนาดเล็กลงจากเดิมนะครับนี่ครับมาพร้อมกับตัวอักษรอะคริลิกคำว่า Everest นะครับ ตัวนี้ก็จะบอกว่ารุ่นไทเทเนียมนะครับ4x4 นะครับ ด้านล่างตัวนี้ของเราก็จะมีในส่วนของเซ็นเซอร์หลังนะครับ 4 จุดนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นในพวกของกล่องเซ็นเซอร์นะครับ เพราะว่ารุ่นนี้ของเราจะมีระบบนะครับช่วยถอยจอดนะครับที่ดีกว่าตัวเก่าด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในของตัวรถกันดีกว่านะครับ ว่ารุ่นนี้นะครับมีอะไรเข้ามาบ้างนะครับ ที่เปลี่ยนใหม่ไปจากเดิมนะครับ นี่ครับดูในส่วนของ เริ่มจากตัวนี้เลยเบ้ามือจับแปลกใหม่นะครับ ลูกค้าขึ้นมานะครับ บอกพี่หาที่เปิดไม่เจอนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวปรับ ต่างๆนะครับ ที่ตัวแผงด้านข้างนะครับ ตัวนี้ก็ดีไซน์ใหม่นะครับ แล้วก็ในส่วนของหน้าจอด้วยนะครับ หน้าจอหน้าปัดของเรานะครับ ก็ปรับเปลี่ยนขนาดเป็นแบบใหม่นะครับ รวมถึงจอกลางด้วยนะครับ ก็จะเป็นหน้าจอแบบขนาด 12 นิ้วนะครับ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายนะครับ แล้วก็พวงมาลัยนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีปุ่มมัลติฟังก์ชันต่างๆ ให้ครบถ้วนเลยนะครับ จุดโดดเด่นอีกจุดหนึ่งนะครับ หัวเกียร์ของเรานะครับ ก็ปรับเปลี่ยนแบบใหม่นะครับ มาพร้อมกับปุ่มปรับนะครับโหมดขับ 4 นะครับ ที่ดีไซน์ใหม่ด้วยนะครับ และรุ่นนี้ของเราก็จะมีแท่นชาร์จนะครับ แบบไร้สายให้ รวมถึงนะครับเบรกมือแบบไฟฟ้านะครับ พร้อมกับเทคโนโลยีต่างๆนะครับ ที่เข้ามาให้ครบถ้วนเลยนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับ เบาะหนังของเราก็ดีไซน์ใหม่นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับคู่หน้าสามารถปรับระดับการนั่งได้ทั้งหมดนะครับ 8 ทิศทางด้วยกันนะครับ ที่เพิ่มเติมจากตัวเก่านะครับ เทคโนโลยีต่างๆอะไรนะครับเดี๋ยวอันจะแนะนำให้ในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่อยากได้รถ Everest นะครับ Next Gen นะครับไว้ใช้งานนะครับ ราคาคันนี้ 1,854,000 บาทนะครับ ลูกค้าอยากได้การใช้งานนะครับ ก็สามารถทักเข้ามาหาอันได้เลยนะครับ เดี๋ยวอันแนะนำการออกรถให้นะครับ เราจองตอนนี้นะครับ ก็สามารถรอรับรถได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้อันขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ